เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus
สวัสดีวันจันทร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Weekly Invest ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ สำหรับ อาทิตย์นี้นะคะ สิ่งที่ตลาดให้ความสนใจเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐที่ประกาศออกมาค่ะ ซึ่ง หุ้นส่วนใหญ่นะคะ ก็ปรับตัวลดลงในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ภาพรวมยังถูกกดดันจากความกังวลในการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ fed นะคะ ตรงนี้ก็คือต่อเนื่องเลยค่ะ จากการประชุมแจ็คสันโฮลนะคะ ซึ่งเปิดเผยค่ะว่า fed เนี่ยไม่ได้ตัดทางเลือกในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่ในการประชุมเดือนกันยายนนี้นะคะ ทำให้ตลาดเนี่ยมองว่า fed อาจจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง เจ็ดสิบห้า basis point ในเดือนกันยาค่ะ โดยสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ตลาดก็ค่อนข้างให้น้ำหนักค่ะกับตัวเลขเศรษฐกิจพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานที่ประกาศออกมาค่ะ แล้วก็อีกประเด็นนึงเนี่ยที่เข้ามากดดันตลาดเลยก็คือในเรื่องของความกังวลในเรื่องของวิกฤตพลังงานยุโรปค่ะ โดยล่าสุดค่ะทางรัสเซียก็บอกว่าอาจจะไม่สามารถส่งมอบก๊าซได้อย่างปลอดภัยนะคะ จนกว่าจะซ่อมแซมปัญหารั่วไหลของก๊าซที่พบนะคะ แล้วก็ทางรัสเซียเองเนี่ยก็ไม่ได้ให้กำหนดเวลาใหม่ค่ะในการเริ่มส่งก๊าซ ซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลค่ะให้ยุโรปเนี่ยเผชิญกับวิกฤตพลังงานนะคะ ราคาก๊าซเนี่ยพุ่งสูงขึ้นแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยดีดตัวขึ้นในขณะที่เศรษฐกิจของทางยุโรปเองเนี่ยก็ยังเผชิญกับสภาวะถดถอยนะคะโดยถ้ามาดูในฝั่งของตลาดหุ้นอเมริกานะคะ ก็สัปดาห์นี้ตลาดหุ้นสหรัฐค่ะปรับตัวลดลงต่อเนื่อง สาม สัปดาห์แล้วนะคะ โดยตลาดแรงงานที่ตึงตัวแล้วก็ความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่แข็งแกร่งของ ยู เอส เนี่ยก็หนุนความคาดหวังค่ะที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะรักษานโยบายการเงินที่เข้มงวดนะคะ โดยทางดาวโจนส์เนี่ยลบมา สาม สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ week on week แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยลบไป สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ week on week ส่วน NASDAQ เนี่ยก็ลบไป สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็วันจันทร์นะคะ ก็ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยจะปิดทำการค่ะ เนื่องในวันแรงงานนะคะ ส่วนในฝั่งยุโรปค่ะ ก็ เอ็ม เอส ซี ไอ ยุโรปก็ลบมา สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยรวมทั้งสัปดาห์ค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปยังถูกกดดันค่ะ จากประเด็นเกี่ยวกับราคาพลังงานที่สูงขึ้นนะคะ จากปัญหาการส่งออกก๊าซนะคะ จากทางรัสเซียค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังถูกกดดันในเรื่องของเงินเฟ้อในเดือนสิงหาค่ะ ที่ขึ้นมาแตะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ทำ นิวไฮ นะคะ ทำให้ตลาดเนี่ยมองว่าการประชุม อี ซี บี ในรอบนี้เนี่ยอาจจะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึงอย่างน้อยนะคะ ห้าสิบ basis point ค่ะ ส่วนทางญี่ปุ่นนะคะ ก็ นิเคอิ สองสองห้า ค่ะ ปิดลบไป สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ week on week นะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาของฝั่งญี่ปุ่นก็มีข่าวดีค่ะ ในเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการการควบคุมเพิ่มเติมนะคะ โดยล่าสุดเนี่ย ญี่ปุ่นก็จะเพิ่มเพดานการรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ เข้าประเทศเนี่ยเป็น ห้าหมื่น คนต่อวัน จากปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น คนต่อวันค่ะ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายนนี้เป็นต้นไปนะคะแล้วก็ฝั่งตลาดหุ้นจีนค่ะ ตัว ซี เอส ไอ สามร้อย นะคะ ก็ลบมา สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ week on week ค่ะ แล้วก็ห่างเซ็งเนี่ยลบไป สาม จุดหกเปอร์เซ็นต์ week on week ส่วน เอ็ม เอส ซี ไอ China ค่ะ ลบไป สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ week on week นะคะ ตรงนี้เนี่ยตลาดก็มีความกังวลเกี่ยวกับนโยบายการควบคุมการแพร่ระบาดนะคะ แต่ว่าถ้าดูจาก react ของตลาดเนี่ยก็ไม่ได้ถึงขั้น panic หรือว่าปรับตัวลงอะไรไปมากนะคะ อย่างวันที่จีนเนี่ยเขาเริ่มล็อกดาวน์เฉิงตูนะคะ ตลาดหุ้นจีนเนี่ยลงไปแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วันศุกร์เนี่ยก็ปิดบวกได้นิดหน่อยนะคะ ส่วนเมืองอื่นๆเนี่ยก็เริ่มมีการประกาศใช้มาตรการมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเมืองกวางโจวแล้วก็เมืองเซินเจิ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ตลาดหุ้นจีนก็ยังถูกกดดันจากตัวเลข พี เอ็ม ไอ ที่ออกมาชะลอตัวลงนะคะ แล้วก็ในฝั่งอินเดียค่ะ ตลาดหุ้นอินเดียก็ปิดแฟลตๆนะคะ อย่างตัว Nifty เนี่ยก็ลบมา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ week on week นะคะ ก่อนที่จะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐค่ะ ส่วนอาเซียนค่ะ ก็ปรับตัวลดลง เอ็ม เอส ซี ไอ อาเซียนนะคะ ลบมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ week on week ค่ะ ขณะที่ตลาดหุ้นมาเลแล้วก็อินโดเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะสำหรับอินโดนีเซียเนี่ย จี ดี พี quarter สองก็ออกมาเหนือ target ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็มาจากตัว household consumption นะคะ ส่วนในฝั่งสิงคโปร์เนี่ยเงินเฟ้อเขาก็ยังถือว่าสูงรองจากไทยค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็กดดันจากราคาไฟฟ้าแล้วก็พลังงานที่พุ่งตัวสูงขึ้นนะคะ แล้วก็สิงคโปร์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ subsidize ในส่วนของราคาน้ำมันมากค่ะ สำหรับไทยค่ะ Set Index ก็ปิดลบมา หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ week on week นะคะ ก็ปิดที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง จุดค่ะ ตลาดบ้านเราค่ะ ปรับตัวลดลงตามตลาดต่างประเทศ ทั้งจากประเด็นที่ fed แล้วก็ประเด็นการล็อกดาวน์ในจีนนะคะ รวมถึงในเรื่องของราคาพลังงานด้วยค่ะสำหรับตัว bond yield นะคะ สอง ปีเนี่ย สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการทรงตัวนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตัว สิบ ปีเนี่ยก็เร่งตัวจาก สามจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้ภาพของการเกิด inverted yield curve เนี่ยมันน้อยลงมานะคะ ถ้ามาดูในแง่ของตัวเซอร์นะคะ ก็ปรับตัวลดลงทุกกลุ่มค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ถูกกดดันจากความกังวลว่า fed ค่ะจะเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ บวกกับข่าวที่รัฐบาลสหรัฐค่ะ เตรียมจะสั่งห้ามการส่งออกชิปสำหรับการผลิต เอ ไอ ให้กับจีนด้วย เพื่อลดความเสี่ยงที่ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยจะถูกกองทัพจีนนำไปใช้ค่ะ ส่วนตัวน้ำมันนะคะ ดับเบิลยู ที ไอ ก็ปิดลบมา หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ week on week นะคะ ก็ปิดที่ แปดสิบหกจุดแปดเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ยังมีความกังวลค่ะว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ย ตรงนี้ก็อาจจะส่งผลต่อ demand ในการใช้น้ำมันให้มันชะลอตัวลงนะคะ แล้วก็กังวลว่าจีนเนี่ยในเรื่องของการล็อกดาวน์ก็จะกระทบตัว demand ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ ราคาน้ำมันยังถูกกดดันจากการคาดการณ์ที่ว่าการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์ในอิหร่านเนี่ยจะมีความคืบหน้านะคะ ซึ่งก็จะปูทางค่ะให้อิหร่านเนี่ยกลับมาส่งออกน้ำมันได้ในตลาดโลกนะคะส่วนตัวทองคำค่ะก็ลบมา หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ week on week นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังถูกกดดันต่อเนื่องจากการที่ fed เนี่ยใช้นโยบายทางการเงินที่เข้มงวดมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ ก็เลยไปกดดันสินสินทรัพย์โภคภัณฑ์อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ บิตคอยน์ ค่ะ ก็ลบไป สามามจุดสามเปอร์เซ็นต์ week on week นะคะ สินทรัพย์เสี่ยงค่ะโดนเทขายต่อเนื่องนะคะ กดดันจากการดำเนินนโยบายทางการเงินที่เข้มงวดจากทางธนาคารกลางต่างๆนะคะ ส่วนค่าเงินเยนเนี่ยก็อ่อนค่านะคะ ทะลุ หนึ่งร้อยสี่สิบ เยนต่อดอลลาร์ค่ะ จากการ ดำเนินนโยบายทางการเงินที่สวนทางกันค่ะ ระหว่างสหรัฐแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ ส่วนประเด็นสำคัญในสัปดาห์นี้ก็จะมี สาม ประเด็นนะคะ เรื่องแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานของสหของสหรัฐค่ะ นอกภาคการเกษตรที่ออกมา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตำแหน่งในเดือนสิงหาคมนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ดีกว่าคาดค่ะที่ สามแสน ตำแหน่ง แต่ว่าต่ำกว่าเดือนก่อนหน้านะคะ ที่อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่นหกพัน ตำแหน่งนะคะ ซึ่งอัตราการว่างงานเนี่ยก็ออกมาที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งสูงกว่าคาด แล้วก็สูงกว่าเดือนก่อนหน้าที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ โดยตลาดค่ะยังให้น้ำหนักกับการที่ fed เนี่ยจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า basis point ในการประชุมครั้งหน้านะคะ และนอกจากนี้ค่ะตัวเลข job opening ในเดือนกรกฎาคมค่ะก็ออกมาดีกว่าคาดนะคะที่ สิบเอ็ดจุดสองสี่ ล้านตำแหน่งค่ะ โดยตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครค่ะ ก็มีมากกว่าจำนวนคนว่างงานถึงประมาณ สอง เท่าในเดือนกรกฎาคมเลยค่ะ ตลาดค่ะมีการคาดการณ์นะคะ ว่าดอกเบี้ยเนี่ยนโยบายเนี่ยน่าจะขึ้นไปถึงประมาณ สามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะทยอยปรับตัวลดลงค่ะ มุมมองของเรานะคะ ก็ตลาดแรงงานค่ะของสหรัฐยังถือว่าร้อนแรงนะคะ จากตัวเลข non farm payroll ตัวเลข job นิ่ง แล้วก็มีอนาคตเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ค่าแรงเนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยน่าจะยังอยู่ในระดับสูงนะคะ ถึงแม้ถึงแม้ว่าเดือนกรกฎาคมค่ะ ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐค่ะจะเริ่มชะลอตัวลงนะคะ แต่ว่า fed เนี่ยน่าจะคงดำเนินนโยบายทางการเงินที่เข้มงวดเพื่อกดเงินเฟ้อให้ลงมาอยู่ตามเป้านะคะตามที่เจโรม พาเวลแถลงในที่ประชุมแจ็กสันโฮลเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ ประกอบกับ Fed Members เนี่ยก็ให้ความเห็นถึงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่ควรที่จะอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นเนี่ยอีกปัจจัยที่ต้องจับตาดูก็คือในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนสิงหาค่ะว่าจะมีการชะลอตัวลงหรือไม่นะคะ ซึ่งเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ fed เนี่ยให้ความสนใจในเรื่องของการกำหนดทิศทางนโยบายทางการเงินค่ะ ประเด็นนึงนะคะก็จะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจยุโรปค่ะที่เสี่ยงเผชิญภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะจากรัสเซียเนี่ยที่มีการลดการส่งออกพลังงานค่ะ รัสเซียเองค่ะก็ยังคงกดดันตลาดพลังงานอย่างต่อเนื่องนะคะโดยการลดปริมาณการส่งออกก๊าซออกมาค่ะซึ่งเป็นการลดลงต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมาค่ะแม้ว่าตรงนี้เนี่ยจะผ่านการซ่อมบำรุงประจำปีไปแล้วนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีการปิดซ่อมบำรุงเพิ่มเติมด้วยค่ะซึ่งส่งผลให้ยุโรปเนี่ยเผชิญกับภาวะที่จะมีความเสี่ยงที่จะมีก๊าซไม่เพียงพอในการใช้ใน quarter สี่นะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะเผชิญกับช่วงสภาวะฤดูหนาวนะคะโดยคณะกรรมาธิการยุโรปค่ะก็ได้ออกแผนการ Gas Demand Reduction ออกมานะคะตรงนี้เนี่ยก็คือเพื่อเป็นการขอความร่วมมือให้ประเทศสมาชิกเนี่ยช่วยกันลดการใช้ก๊าซลงค่ะซึ่งเยอรมันเนี่ยก็เป็นประเทศที่ทำได้ ดีค่ะก็คือลดได้มากกว่า target ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็เลยส่งผลค่ะให้กิจกรรมพวกในแง่ของการผลิตของยุโรปเนี่ยมีการซบเซาลงค่ะซึ่งสะท้อนจากตัวเลขพวก พี เอ็ม ไอ นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือต่ำกว่า ห้าสิบ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาเลยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นผลจากการที่เขาชะลอการใช้ก๊าซตั้งแต่ช่วงกลางปีนะคะ โดยถ้ามาดูค่ะก็คือราคาพลังงานเนี่ยก็พุ่งสูงค่ะทำให้เงินเฟ้อของยุโรปเนี่ยเดินหน้าทำจุดสูงสุดนะคะโดยล่าสุดตัวเลขเงินเฟ้อเบื้องต้นของยุโรปเนี่ยที่ประกาศออกมาก็อยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะในเดือนสิงหาคมค่ะซึ่งราคาพลังงานในยุโรปเนี่ยก็พุ่งสูงถึง สี่ เท่าตัวนะคะจากช่วงเดียวกันในปีก่อนหน้าค่ะโดยมุมมองของเรานะคะก็การที่รัสเซียค่ะยังกดดันการส่งออกก๊าซอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนะคะซึ่งยุโรปเองเนี่ยก็นำเข้าพลังงานจากทางรัสเซียกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในช่วงก่อนที่จะเกิดภาวะสงครามนะคะซึ่งผลกระทบที่ตามมาเนี่ยก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจยุโรปเนี่ยเข้าสู่ภาวะถดถอยนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากภาคการผลิตที่ชะลอตัวลงค่ะโดยปัจจุบันค่ะยุโรปเนี่ยก็เผชิญกับสภาวะเงินเฟ้อที่เร่งตัวนะคะแล้วก็ซ้ำเติมด้วยนโยบายทางการเงินแบบตึงตัวของทาง อี ซี บี ค่ะเราจึงมีมุมมองค่ะว่าเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยยังอยู่ในภาวะที่น่าเป็นห่วงอยู่ค่ะโดยในสัปดาห์นี้นะคะวันที่แปดกันยายนค่ะจะมีการประชุม อี ซี บี นะคะก็ตลาดค่ะมีการคาดการณ์ค่ะว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อยๆนะคะที่ ห้าสิบ basis point ค่ะ สำหรับจีนนะคะก็มีการประกาศล็อกดาวน์เมืองเฉิงตูค่ะหลังจากที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อ covid-19 ค่ะเร่งตัวขึ้นนะคะก็โดยจีนค่ะทำการล็อกดาวน์เพื่อตรวจหาเชื้อนะคะเป็นระยะเวลาสี่วันค่ะโดยมีการให้ประชาชนค่ะออกจากบ้านแล้วก็ออกจากนอกเมืองเนี่ยเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะโดยเฉิงตูค่ะเป็นหนึ่งในเมืองสำคัญทางเศรษฐกิจของจีนนะคะโดยประชากรของเขาในเมืองเนี่ยก็มีราวๆประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านคนแล้วก็เป็นฐานผลิตของบริษัทชื่อดังหลายแห่งนะคะอย่าง Toyota Intel แล้วก็ Foxconn นะคะแล้วก็ตัวเลขผู้ได้รับวัคซีนในจีนครบโดสเนี่ยจริงๆก็คือคือถือว่าสูงมากนะคะก็คือมีอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็ยังมีเข็ม booster อีก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดนะคะก็เลยทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยไม่ได้เร่งตัวสูงขึ้นแรงนักนะคะโดยตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันของจีนเนี่ยโดยรวมทั้งประเทศเฉลี่ยสองสัปดาห์ย้อนหลังนะวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมหกห้านะคะก็อยู่ที่ประมาณ เก้าพันแปดร้อย รายนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าช่วงล็อกดาวน์ครั้งใหญ่ค่ะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็ตัวเลขก็ขึ้นไปพีคอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น คนต่อวันนะคะมุมมองของเราค่ะก็เลยมองว่าการล็อกดาวน์ในจีนครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เหนือความคาดหมายของตลาดนะคะที่ว่าจีนเนี่ยยังคงดำเนินนโยบาย Zero covid อยู่ค่ะดังนั้นเมื่อมีตัวเลขผู้ติดเชื้อปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยจีนค่ะย่อมดำเนินนโยบายตรวจเชื้อในเชิงรุกนะคะซึ่งประเด็นนี้เนี่ยไม่ได้กระทบต่อ sentiment การลงทุนมากนักนะคะอีกทั้งการล็อกดาวน์ในจีนช่วงหลังเนี่ยจะเป็นลักษณะของการล็อกดาวน์แบบระยะสั้นนะคะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนแล้วก็อีกทั้งขนาดเศรษฐกิจของเฉิงตูเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือต่ำกว่าเซี่ยงไฮ้ค่ะที่อยู่ที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะใน จี ดี พี ก็แปลว่าเศรษฐกิจเฉิงตูเนี่ยก็ไซส์เขาเล็กกว่าเซี่ยงไฮ้อยู่เท่าตัวหนึ่งเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีมุมมองเป็นบวกต่อหุ้นจีนค่ะว่าคาดว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีนโยบายเพิ่มเติมค่ะที่เข้ามาช่วยสนับสนุนในการเติบโตในภาคเศรษฐกิจนะคะ ค่ะสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญในสัปดาห์ก่อนนะคะของสหรัฐค่ะก็จะมีตัวเลขการจ้างงานนะคะที่ออกมาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตำแหน่งในเดือนสิงหานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลขที่เหนือกว่านักวิเคราะห์คาดการณ์ค่ะที่ สามแสน ตำแหน่งแล้วก็ตรงนี้เนี่ยชะลอตัวจากเดือนก่อนค่ะที่อยู่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่น นะคะในเดือนกรกฎาคมค่ะในขณะที่อัตราการว่างงานนะคะก็เพิ่มขึ้นค่ะสู่ระดับ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะจากระดับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมค่ะสำหรับตัวเลขผู้ขอสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะคะก็ลดลง ห้าพัน รายค่ะสู่ระดับ สองแสนสามหมื่นสองพัน รายในสัปดาห์ที่แล้วนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีตัวเลข ไอ เอส เอ็ม ภาคการผลิตในเดือนสิงหาค่ะที่ทรงตัวจากเดือนกรกฎาคมที่ ห้าสิบสองจุดแปด จุดนะคะแล้วก็ดีกว่าคาดเล็กน้อยค่ะส่วนยุโรปค่ะก็จะมีตัวเลข unemployment rate ค่ะที่ออกมา flat จากก่อนหน้านะคะแล้วก็จะมีตัวเลขภาค พี เอ็ม ไอ การผลิตที่ลดลงเล็กน้อยค่ะแล้วก็ตัว พี พี ไอ เนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นจากเดือนก่อนหน้าแล้วก็สูงกว่าคาดค่ะส่วนจีนนะคะก็จะมีตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเดือนสิงหาค่ะแม้ว่าจะออกมาดีกว่าคาดแต่ว่าก็ยังอยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ จุดนะคะเป็นสองเดือนติดต่อกันด้วยนะคะแล้วก็จะมี Service พี เอ็ม ไอ ในเดือนสิงหาค่ะก็ชะลอตัวลงจากเดือนกรกฎาคมค่ะนอกจากนี้ค่ะก็จะมีตัวไฉซิ่ง พี เอ็ม ไอ นะคะก็ชะลอตัวต่ำกว่า ห้าสิบ จุดนะคะอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้า ค่ะก็ชะลอจากก่อนหน้าด้วยที่อยู่ที่ ห้าสิบจุดสี่ จุดนะคะแล้วก็จะมียี่สิบค่ะก็จะเป็นตัวเลข พี เอ็ม ไอ ค่ะที่ออกมาสูงกว่าคาดนะคะ สำหรับปัจจัยที่ต้องจับสัปดาห์นี้นะคะก็วันที่ห้ากันยาค่ะจะมีการประชุม OPEC Plus นะคะแล้วก็ในวันเดียวกันเนี่ยก็จะมีการประกาศผลนายกอังกฤษคนใหม่ค่ะซึ่งลิซ ทรัสก็เป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่งนะคะก็ถ้าไม่ผิดโผเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่สามของอังกฤษค่ะแล้วก็วันที่แปดกันยาค่ะจะมีการประชุม อี ซี บี ค่ะซึ่งตลาดก็คาดว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะอย่างน้อย ห้าสิบ basis point ค่ะ สำหรับตัวเลขในสัปดาห์นี้นะคะที่ต้องจับตาค่ะก็สหรัฐนะคะจะมีตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคบริการแล้วก็จะมี Initial Jobless ออกมานะคะสำหรับยุโรปเนี่ยก็จะมี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการเช่นกันค่ะแล้วก็จะมีตัวเลขยอดค้าปลีกจะมี จี ดี พี quarter สองนะคะส่วนจีนจะมีไฉซิน Service พี เอ็ม ไอ ค่ะแล้วก็ตัวเลขนำเข้าส่งออกแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อนะคะสำหรับญี่ปุ่นค่ะก็จะมี Service พี เอ็ม ไอ ก็ จี ดี พี quarter สองนะคะส่วนของไทยค่ะเงินเฟ้อในเดือนสิงหาเนี่ยก็จะรายงานวันที่ห้ากันยายนนะคะ โดยในสัปดาห์นี้นะคะเราก็แนะนำให้ทยอยสะสมค่ะ เอ เอส พี เวียด เอ เอส พี Evo China แล้วก็ เอ เอส พี Power นะคะโดย เอ เอส พี เวียดเนี่ยเราก็ มองว่ามีความน่าสนใจค่ะ ทั้งในแง่ของเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวได้ดี แล้วก็เราก็เริ่มเห็น trading volume กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ เอ เอส พี Evo China เนี่ยแม้ว่าเศรษฐกิจจีนค่ะจะส่งสัญญาณชะลอตัวลงนะคะ แต่ว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านทางนโยบายทางการเงิน แล้วก็นโยบายทางการคลังเนี่ยก็ออกมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ แล้วก็ เอ เอส พี Power เนี่ยก็กองทุนค่ะมีการเพิ่มสัดส่วนใน China Clean Energy แล้วก็ อี วี แล้วก็แบตเตอรี่ของจีนค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนนะคะ แล้วก็ยังเป็นกลุ่มที่ทางการจีนเนี่ยได้ให้การ support มาอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนี้เนี่ยกลุ่มพลังงานสะอาดเนี่ยก็คือยังเป็นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากการผ่านร่างกฎหมายนี้ด้วยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะในรายการ Weekdays ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit แอปพลิเคชัน เอ เอส พี Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 หนึ่ง